สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาตำบักหุ่งนี่ ถิ่มบักพริกลงไปแล้วกับกระเทียมนะครับ แล้วก็ใส่พระเยซูลงไป ต่อไปก็สิเป็นน้ำตาล ใส่น้ำตาลแล้วมันก็โขกโขกโขก ตำพริกให้มันแตกครับ โอ้ย ถ่ายฮอดหน้าคนตำบัดนี้ ตายพี่น้อง คืออยากอายคนแท้น้อ <laughs> เอาแล้วก็โขกโขกโขกให้บักพริกมันแหลกครับพี่น้อง โอ้ย ใส่พริกหลายเป็นตาแสบดากดีแต่ว่า เอาแล้วก็ใส่น้ำปลา ปรุงน้ำปลาลงจักหน่อย แล้วก็หยิบปลาแดกมา ขวดปลาร้าครับ ปลาร้า เทลงไป อันนี้เป็นสูตรของผมเอง แล้วก็สิมาใส่บักเขือเทศนะครับ อยู่บ้านเอิ้นบักเขือเคีย ภาษาไทยบักเขือเทศ แม่นบ่ ข้อยเว้าถูกบ่น้อ เอาปาดใส่แล้วบาดนี้ ฝนมีดเด้บาดนี้ สิฝนมีดปาดบักนาวใส่จักสองสามเปียงบาดนี้ เฮ้ย อันนี้สูตรบ่ตายตัวครับ แล้วแต่ความมักรสชาติของไผของมัน ผมก็สิเน้นเผ็ดส้มจักหน่อย บีบบักนาวเปียงที่สอง เปียงที่สาม ถิ่มใส่ลงไป บ่ต้องบีบ เอาไว้ถ้ายองนำกันกับบักหุ่ง ใส่เส้นบักหุ่งจักหน่อย แล้วก็โคเลโคเลโคเล ต่อไปก็หยุมบักหุ่งใส่บาดนี้ ขวดใส่ ขวดใส่บาดนี้ แล้วก็ยั่วบาดนี้เข้ากัน เอ้ย สีสันคน ขนาดคนเข้ากันทันแล้วยังเป็นตาแซ่บปานนี้เนาะ เฮ้ย เห็นแล้วน้ำลายไหลเด้บาดข้อย เลยสิอยากกินอีกเด้บาดนี้ พุ้นน่ะ ต่อไปก็สิเป็นใส่ปลาแดกต่อนนี่มื้อนี้ เนี่ย ปลาแดกน้อย ปลาแดกต่อน อันนี้กระปุกน้อยใส่สองต่อนครับพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วสองต่อน มันสีบ่งาม ปลาแดกต่อนปุกนี่มันเละ ก็เลยสิเอาปุกใหม่นี่ เอาปุกใหญ่มา โคเลโคเลเข้าแล้วก็จั่งเอาปุกใหม่มาเนี่ย ปุกนี่เนื้อแน่นดีครับ อุ้ย พุ้นน่ะ เห็นแล้วน้ำลายแตก เค็มดีแต่ในปลาแดกปุกนี่ เนื้อก็แน่น โคเลโคเลโคเล ยั่ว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  ยั่วเข้ากันแล้ว แล้วบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดต่อบาดนี้ เอาตักมาซิมซั่นตั๊ว ตักมาซิมแล้ว รสชาติโอเค โอเคแล้วพี่น้อง บาดนี้เทลงใส่จาน เป็นอันว่าเสร็จพิธีพร้อมเสิร์ฟครับ บ่ได้ซิมให้เบิ่ง ส่ำนี้ล่ะครับ หวัดดีครับ